ผมว่าถูกใจสายดื่มแน่นอนนะครับ นี่คือน้ำหอมใหม่จากบ้าน BE CHERIE ครับ Caramel Paradise เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนถามถึงเยอะมากๆ แล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วด้วย ผมก็เลยอยากหยิบมารีวิวให้ฟังว่าเพื่อนๆว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ผมว่าถูกใจสายดื่มแน่นอนนะครับ มันจะกลิ่นเหมือนคอนยักที่หมักอยู่ในถังไม้โอ๊กอะแล้วเราก็ค่อยๆรินในคอนยักอันนั้นอะลงไปในแก้ว shake ที่มีราสเบอร์รี่อะครับ แล้วก็ shake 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 มันเทลงบนแก้วใช่ปะมันจะมีความรู้สึกว่ามีความ spicy นิดนึง ให้ความ fruity ฉ่ำๆ หอมหวาน นึกถึงค็อกเทลราสเบอร์รี่อะครับ แล้วพอมัน dry down นะ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีความอบอุ่น หอมหวานเซ็กซี่ที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆอะแต่ว่าที่ผมชอบตัวนี้จริงๆเลยก็คือความแห้งๆของไม้โอ๊กอะมัน cover ตั้งแต่ต้นจนจบอะแล้วในช่วงท้ายมันทิ้งความเป็นใบไม้แล้วก็มีความแป้งๆที่ชัดมากๆอะแล้วถ้าหยิบมา compare กับตัว On the Rock ของเขาอะผมว่าตัวนี้มันไม่ได้แน่นเท่า แต่เรารู้สึกได้เลยครับว่ามันมีความอบอุ่นกว่า แล้วก็สุขุมกว่ามากๆอะเอางี้ถ้าใครชอบโทนกลิ่นเครื่องดื่มที่ไม่ได้หวานมากให้ความ woody ชัดๆนะครับไป Caramel Paradise ได้เลยครับและถ้าใครชอบโทนกลิ่นเครื่องดื่มที่ให้ความหวานเซ็กซี่มีความ spice แน่นๆไปตัวนี้ได้เลยครับ Caramel On the Rock ผมบอกเลยนะว่า สอง ตัวเนี้ยตอบโจทย์ในช่วงหน้าหนาวมากๆครับและราคาดีมากๆมีใครแอบสั่งตัวนี้ไปลองก่อนแล้วลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง